ปลายเชือก
ใส่เชือกเก็บไว้ แล้วก็ตอกสมอบกอะครับ ยึดสมอบกหรือว่าไงฮะต่อไป
ใช่มันก็จะมีจุดเนี่ยค่ะพี่ให้แต่ละจุด
ยึดให้มันตึง
ตอก ลงไป
ครับสมอบกมีอยู่แล้ว ยึดให้ตึงแค่นั้นเอง
ลองเก็บไหม
โอเคนี่เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
อันนี้คือกางเสร็จ
โอเค
มันก็จะมีสมองที่ก็ยึดตามได้
โอเคเก็บได้เลยครับเก็บได้เลยครับ
พี่ลองเก็บเองไหม
โห มันใหญ่มาก
ไม่พี่ลองเก็บเองไหม
เหรอ
จะได้คุ้นเคยจะได้จำได้
ผม ทำให้ดูก็ได้ครับ ผมจะได้ถ่ายไว้เดี๋ยวผมไปนั่งดูโอเคอ๋อนี่รูปนี้ รวบปีกขึ้นมา
ส่วนใหญ่นั่งดูถ่ายเนี้ยโทรกลับมาถามหมดนะ ขอ
รวบขึ้นมาโอเค
ตวัดเข้ามาอก
ครับ
นะคะ ให้เป็นสองวง หมุนเชือก สีเหลือง ให้มาตรงหน้าเข่า ก็ กดลงไปให้ขนานบิดเลข8
กดแล้วบิด
เอาหัวเข่าเก็บไว้ข้างนึง
กดแล้วบิด
แล้วก็เอาขึ้น
รวบนี้ขึ้นมา ดึงเชือกออก
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะแล้วก็แค่เอาเชือกเหลือง รัด เอาเชือกเหลืองรัดลองไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมขอบันทึกก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้คือมัดไปไหนฮะรัดไปไหนฮะ
รัดให้มันโค้งตอนแรกที่เราดึงเข้าไปนะ เนี่ยค่ะรัด
แค่นี้เสร็จแล้ว
ถุงใช่
แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ถุงเลย
ใช่
โอเคเดี๋ยวผม